เอพิกเตตุส อดีตทาสโรมันที่กลายมาเป็นนักปรัชญาสายสโตอิก ได้เขียนเอาไว้ในหนังสือของเขาไว้ว่า บางสิ่งบางอย่างขึ้นอยู่กับเรา บางอย่างก็ไม่ได้ขึ้นกับเรา ประโยคนี้สะท้อนแก่นของปรัชญาสโตอิกทั้งหมด ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่บอกกับเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้น ที่คุณไม่ฉลาดกว่านี้ ที่คุณไม่รวยกว่านี้ ที่คุณไม่ดูดีกว่านี้ ก็เพราะคุณไม่พยายามให้มากพอ พูดง่ายๆก็คือ คุณนั่นแหละ คุณเท่านั้นที่กุมชะตาชีวิตของคุณ แต่เอพิกเตตุสจะถามคุณว่าแท้จริงแล้ว คุณควบคุมชีวิตของคุณได้ 100% จริงหรือ หรือแท้จริงแล้วอำนาจในการควบคุมชีวิตของคุณมีแค่ไหน เอพิกเตตุสและปรัชญาสโตอิกจะบอกคุณว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอก สิ่งที่พวกเราคิดกันว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของเรานั้น ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ คุณไม่สามารถควบคุมความสำเร็จ ชื่อเสียง สุขภาพของคุณ คุณอาจจะเลือกกินอาหารที่ดี และพยายามออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง แต่อาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้คุณต้องพิการ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานในตำแหน่งที่สูง แต่อาจบริหารงานผิดพลาดจนทุกอย่างพัง คุณอาจจะทำงาน 14 ชั่วโมงที่ออฟฟิศ แต่โดนคนที่ไม่ชอบคุณทำลายอนาคตการทำงานของคุณได้ ฉะนั้นเรื่องส่วนใหญ่ในชีวิตจึงเป็นเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา เมื่อย่อยลงมาถึงที่สุดแล้ว เราจะพบว่าสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆนั้น มีเพียงแค่ความคิดและการกระทำของเราเท่านั้น ทุกเรื่องที่คุณลงมือทำจงเปรียบดังการยิงธนู เมื่อคุณเริ่มยิง คุณสามารถควบคุมท่าทางและลมหายใจให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แต่เมื่อคุณยิงออกไปแล้วนั้น ปล่อยมันไป ลูกธนูที่ลอยอยู่ในอากาศ คุณไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป จงทำสิ่งที่คุณทำได้อย่างเต็มที่ จากนั้นปล่อยมันไป ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องเข้าไปควบคุมอีกต่อไป ถึงแม้อยากจะควบคุมแค่ไหน คุณก็จะไม่สามารถควบคุมมันได้ตลอด